กรมบัญชีกลางเตรียมโอนเงินช่วยเหลือเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำเดือนเมษายน 2567 รับเงินแน่ๆวันที่ 10 เมษายนนี้ ทั่วประเทศพร้อมกัน กลุ่มเปราะบางหรือว่ากลุ่มที่รัฐให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก อาทิเด็ก ผู้สูงอายุและคนพิการ การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางประจำเดือนเมษายน 2567 จากกรมบัญชีกลางระบุชัดเจนเลยว่า วันที่ 10 เมษายนนี้ ทุกกลุ่มจะได้รับเงินช่วยเหลือกันกี่บาท และการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาตลอดทั้งปี 2567 นั้น จะมีวันไหนกันบ้าง กลุ่มเปราะบางก็จะประกอบไปด้วยเงินอุดหนุนบุตร หรือเด็กแรกเกิดจนถึง 6 ขวบ รับเงินอุดหนุน 600 บาท เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่จ่ายปกติตามขั้นบันไดตามช่วงอายุ ผู้สูงอายุ 60 ปีจนถึง 69 ปี รับเบี้ยยังชีพ 600 บาท ผู้สูงอายุอายุ 70 ถึง 79 ปี รับเบี้ยยังชีพ 700 บาท ผู้สูงอายุ 80 ปีจนถึง 89 ปี รับเบี้ยยังชีพ 800 บาท และผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 90 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท และเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป รับเบี้ยยังชีพ 800 บาท และผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี รับเบี้ยยังชีพ 1,000 บาท โดยการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ประจำปีงบประมาณ 2567 ก็จะเป็นดังนี้ ซึ่งปกติจะจ่ายทุกวันที่ 10 ของทุกเดือน หากเดือนใดที่วันที่ 10 ตรงกับวันหยุดราชการ จะเลื่อนขึ้นมาในวันทำการก่อนวันหยุดนั้น หากมีข้อสงสัยหรืออยากจะสอบถามข้อมูล ให้โทรหากรมบัญชีกลาง call center หมายเลข 02-270-6400 หรือหมายเลขกลาง 02-127-7000 หรือจะโทรหาพม.ก็ได้ ที่หมายเลข 1300 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือกรมกิจการผู้สูงอายุ หมายเลข 026424336 ถึง 9 และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หมายเลข 023543388 ต่อ 311 หรือ 313